สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆ จัดหนักจัดเต็มที่สนับสนุนโดย 388go.com โปรดระวังนะครับผมเว็บปลอมตอนนี้กำลังระบาดของแท้ต้อง @388go v2 เท่านั้นนะครับผมเฮียได้ปักหมุดลิงก์แท้ๆเลยนะครับผมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ หลังจากกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับผมจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเฮียซ้งรับทีเด็ดกันไปยาวๆกันเลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอล เยอรมันลีกา3นะครับหรือว่าบุนเดสลีกา3นั่นเองนะครับ เวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอทรัคเบลชวายคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับเวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์ตอนนี้อยู่อันดับ 19 โซนท้ายตารางนะครับลงเล่นทั้งหมดเนี่ย14 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 6 ยิงได้ 10 เสียไป 17 ประตูมี 14 คะแนน ส่วนไอทรัคเบลชวายตอนนี้อยู่อันดับ 4 ลงเล่นทั้งหมด 14 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ไป 3 ยิงได้ 24 เสียไป 16 ประตูมี 23 คะแนน ผลงานล่าสุดของทาง เวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์ คือการบุกไปเอาชนะไกเซอร์สลาวเทน 2-0 นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเบราชวายเนี่ยผลงานล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์บาเดนนะครับ 2-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 16 พฤษภานะครับ ตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ยังอยู่กันในบุนเดสลีกา2นะครับ แล้วก็เป็น เวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์นะครับบุกมาเอาชนะไอทรัคเบลชวายคาบ้านไปได้ 2-1 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์เสมอกัน 0-0 นะครับเมื่อวันที่ 16 มกราคมช่วงต้นปีนั่นเอง เกมนี้เนี่ยก็ถือว่า ถ้าดูจากอันดับแบบเผินๆนะครับยังไงก็มองว่าเบลชวายเนี่ยผ่านสบายนะครับแต่ถ้าเราดูลึกๆแล้วเนี่ย เวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์นะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครและ2เกมหลังสุดคว้าชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับสำหรับเวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์ดังนั้นนะครับคู่นี้จึงมองว่าเจ้าบ้านน่าเชียร์กว่านั่นเองนะครับให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์มองว่าเล่นในบ้านน่าจะยันไว้อยู่นะครับ คู่ต่อมานะครับ เราไปกันที่ศึกเดนมาร์กดิวิชั่น1เฮลซิงกอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเดริเซียคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับเฮลซิงกอร์เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับเป็นรองจ่าฝูงอยู่ มีคะแนนเท่ากันกับเฟเดริเซียที่29คะแนนนะครับแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยของเฮลซิงกอร์ดีกว่าเพราะว่าเฮลซิงกอร์ยิงได้ 31 เสียไป 16 ประตูนะครับส่วนเฟเดริเซียเนี่ยยิงได้ 26 เสียไป 17 นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านเฮลซิงกอร์นะครับคือการบุกไปเสมอกับลิงบี้0-0 ส่วนเฟเดริเซียนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ เวนเดสเซน FF นะครับ4-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเฟเดริเซียเมื่อวันที่ 17 กันยาที่ผ่านมาเกมนั้นเนี่ยเฮลซิงกอร์นะครับเป็นฝ่ายที่บุกมาเอาชนะไปได้4-2 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเฮลซิงกอร์เจอกันเมื่อวันที่ 16 พฤษภาที่ผ่านมาเกมนั้นเนี่ยเฮลซิงกอร์เฉือนเอาชนะไปได้2-1 นะครับ เกมนี้เนี่ยทางเฮลซิงกอร์นะครับมีอันดับที่ดีกว่าก็จริงแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเฟเดริเซียเนี่ยดูค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าชนะในลีกมาแล้ว3เกมติดนะครับแรงจูงใจเนี่ยของคนที่ตามหลังมาเนี่ยมันดูแล้วเนี่ย น่าจะดีกว่าในสายตาของเฮียนะครับแต่ ยังไงนะครับก็ยังมองว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยกลับเป็นเฮลซิงกอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่าทั้งเหย้าและเยือนดังนั้นนะครับคืนนี้มองว่าเฮลซิงกอร์น่าจะย้ำแค้นได้นะครับน่าจะไม่โดนเฟเดริเซียล้างแค้นนะครับเฮลซิงกอร์เปิดราคามาเนี่ยต่อครึ่งเดียวนะครับมองว่า1เม็ดผ่านได้นะครับน่าจะจบที่สกอร์ไม่ 1-0 ก็ 2-1 นะครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึก FA คัพของประเทศอังกฤษกันบ้างดาเกนแนมนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซอลฟอร์ดซิตี้คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ของค่ำคืนนี้นะครับดาเกนแนมนะครับ ผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ด้วยการบุกไปเอาชนะวีสโตนนะครับหรือว่าวิลสโตนนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับด้วยสกอร์2-1 ส่วนทาง ซอลฟอร์ดนะครับเป็นทีมวางที่รออยู่แล้วนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ระดับค่อนข้างต่างชั้นต่างลีกกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ดาเกนแนมเนี่ยเป็นทีมในระดับเนชั่นลีกนะครับ ส่วนทาง ซอลฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมในระดับลีก2นะครับก็ถือว่าดูจากฟอร์มหรือองค์ประกอบภาพรวมต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าทางซอลฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะเหนือกว่าคู่นี้เจอกันล่าสุดในศึก FA Trophy นะครับไม่ใช่ FA Cup นะครับคนละถ้วยกันตอนนั้นเนี่ยซอลฟอร์ดนะครับเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0 แต่นั่นมันเป็นสถิติในการเจอกันเมื่อปี 2019 เกมนี้นะครับถ้าเราเช็คในส่วนของ ผู้เล่นในเกมที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่มีเจ็บนะไม่มีแบนทั้งคู่ด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าน่าจะใช้ชุดใหญ่ในการเจอกันนะครับเพราะว่าบอลนัดเดียวนะครับพลาดเนี่ยคือตกรอบเลยนะครับดังนั้นคู่นี้จึงมองว่าทางทีมเยือนนะครับมีเกรดบอลที่เหนือกว่าพอสมควรการที่จะชนะดาเกนแนม1เม็ดได้เนี่ยมองว่าไม่น่ายากนะครับให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างซอลฟอร์ดซิตี้นะครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ลีก 3 ของฝรั่งเศสคองกานัวจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซดอง คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 02:45 ของค่ำคืนนี้นะครับคองกานัวเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 4 ลงเล่นทั้งหมด 12 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 18 เสียไป 11 ประตูมี 24 คะแนน ส่วนเซดองนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 7 ลงเล่นทั้งหมด 12 นัด ยิงได้ 11 เสียไป 6 จากการชนะ 5 นัดเสมอ 5 แพ้ไป 2 นะครับมี 20 คะแนน ผลงานล่าสุดนะครับคองกานัว บุกไปเอาชนะ เอ็นเบเซ่นะครับหรือว่าอ่านผิดขออภัยนะภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็ด้วยสกอร์2-0 เลยนะครับส่วนทางเซดองเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับสตาร์ทลาเวลัวนะครับ1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2017 นะครับตอนนั้นทั้งคู่อยู่ในลีก 3 นี่แหละครับแล้วก็เป็นคองกานัวนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้2-0 แต่นั่นมันปี 2017 แล้วนะครับสถิติการเล่นในบ้านของคองกานัวถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ6 เกมชนะ 5 แพ้ 1 ยิง 10 เสีย 5 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาส่วนเกมเยือนของทางเซดองนะครับ ไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่มันจะออกไปหนักทางเสมอมากกว่า 5 เกมนะครับชนะได้ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ก็ถือว่าค่อนข้างเหนียวนะสำหรับเซดองแต่ยังไงแล้วนะครับก็ยังมองว่า คองกานัวนะครับ ช่วงหลังฟอร์มดีจัดๆเลยนะ4เกมหลังสุดชนะรวดด้วยนะครับทำให้มองว่าคืนนี้เซดองไม่น่ารอดนะครับให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างคองกานัวเฉือนเอาชนะได้แน่ๆนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่ศึก ลาลีกา2ของสเปนนะครับเตเนริเฟ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิโรนาคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3:00 นของค่ำคืนนี้นะครับเตเนริเฟ่เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 6 ลงเล่นทั้งหมด 12 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 19 เสียไป 12 ประตูมี 24 คะแนนส่วนกิโรนานะครับตอนนี้อยู่อันดับ 12 ลงเล่นทั้งหมด 14 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 15 เสียไป 16 ประตูมี 18 คะแนนผลงานล่าสุดของทางเตเนริเฟ่คือการบุกไปเสมอกับอีบิซ่าเอวิซ่านะครับ0-0 ส่วนทางกิโรนานะครับเปิดบ้านอัดอัลคอคอน 3-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาที่ผ่านมาในบ้านกิโรนาแล้วก็เป็นกิโรนานะครับที่เอาชนะไปได้1-0 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเตเนริเฟ่เจอกันเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมปี 2020 เกมนั้นเป็นเตเนริเฟ่ที่เอาชนะไปได้2-0 เกมนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าดูจากอันดับเตเนริเฟ่ดูค่อนข้างเหนือกว่านะครับสถิติช่วง 3 เกมหลังก็ถือว่าไม่ธรรมดานะชนะ 2 เสมอ 1 นะครับแต่กิโรนาช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีขึ้นมามากๆเลยนะครับ4 เกมหลังสุดชนะได้ถึง 3 เสมอ 1 เนี่ยสถิติ ดีกว่าเตเนริเฟ่ซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ในการเล่นนอกบ้านของกิโรนาเนี่ย6 เกมแพ้ไป 3 นะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แต่ช่วงหลังเนี่ยกิโรนาเนี่ยนอกบ้าน 2 นัดหลังสุดชนะหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าคืนนี้นะครับกิโรนาน่าจะร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่อง น่าจะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับเตเนริเฟ่คาบ้านได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด 5 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือเวิร์ซบูร์ก คิกเกอร์ เฮลซิงกอร์ ซอลฟอร์ด ซิตี้ กองกาโน่นะครับหรือว่ากองกานัวนั่นเองแล้วก็กิโรนานะครับ อย่าลืมนะครับผม หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันแล้วแล้วก็เฮียขอฝากสปอนเซอร์ของเฮียไว้ด้วยนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ